ภาพจากกล้องวงจรปิดภายในโรงพยาบาลเจาะไอร้อง ที่สามารถบันทึกเหตุการณ์ขณะคนร้ายบุกยึดเข้าพื้นที่ภายในโรงพยาบาล เพื่อใช้เป็นจุดยิงโจมตีค่ายทหารที่อยู่บริเวณใกล้เคียงกันนั้น จากการตรวจสอบภาพของคนร้ายที่สามารถบันทึกใบหน้าไว้ได้อย่างชัดเจนนำไปเทียบเคียงกับหน่วยงานที่เชี่ยวชาญ เพื่อพิสูจน์รูปถ่ายบุคคลในภาพ ล่าสุดพบว่าหนึ่งในคนร้ายมีส่วนคล้ายกับนายต่วนเซต่วนกือจือ แกนนำคนสำคัญของกลุ่มก่อการร้ายในพื้นที่ นายต่วนเซเป็นชาวบ้านตำบลตันหยงมัด อำเภอระแงะ จังหวัดนราธิวาส เคยก่อเหตุปล้นปืนที่ค่ายปิเหล็ง อำเภอเจาะไอร้อง และมีหมายจับของศาลจังหวัดนราธิวาส ในข้อหาร่วมกันฆ่าและพยายามฆ่าเจ้าพนักงาน ซึ่งเป็นที่ต้องการของทางการเป็นอย่างมาก ขณะที่การไล่ล่าคนร้ายยังคงมีอย่างต่อเนื่อง โดยกำลังทหารพรานจากทหารพรานที่ สี่สิบห้า เข้าตรวจค้นบ้านเป้าหมายในตำบลบงอ อำเภอระแงะ หลังทราบข่าวว่ามีคนร้ายลอบกบดานในพื้นที่ แต่ไม่พบตัวคนร้าย ขณะเดียวกันกำลังทหารพรานอีกส่วนหนึ่ง ได้เปิดปฏิบัติการไล่ล่าบนเทือกเขาตะเว ซึ่งเป็นรอยต่อของสามอำเภอ คือเจาะไอร้อง ระแงะ และจะแนะ ล่าสุดเจ้าหน้าที่พบร่องรอยการเคลื่อนไหวบนเทือกเขาสามจุดใหญ่ ที่คาดว่าคนร้ายจะใช้เป็นจุดรวมพล พร้อมได้กระจายกำลังออกไปสกัดกั้นการหลบหนีของกลุ่มคนร้าย